เจฟ ซาเตอร์ ตอบกลับนิ่มๆ หลังคนบูลลี่แต่งตัวเหมือนผู้หญิง ต้องบอกเลยว่าเป็นศิลปินหนุ่มที่โลดแล่นอยู่ในวงการเพลงมาถึง สิบ ปีสำหรับเจฟ ซาเตอร์ เขาคนนี้ไม่ได้มีดีแค่เสียง แต่ยังมีความสามารถทั้งการแสดงและเดินแบบ ถ่ายแบบอีกด้วย ล่าสุดหนุ่มเจฟก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ เผยโดนชาวเน็ตบางคนวิจารณ์เรื่องชุดว่า แต่งตัวแบบนี้เหมือนผู้หญิงเลย เดี๋ยวนี้คนชอบแบบนี้หรอ มีผู้หญิงสองคน แบบผู้หญิงชอบผู้ชายที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงหรอ เอาจริงผมขำนะ ผมแค่รู้สึกตลกมาก เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว จริงๆดีนะ เพราะว่ามันจะได้รู้ว่าต่อให้เป็นใครก็ตามบนโลกใบนี้ จะมีคนที่เห็นด้านแย่ของเราเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแคร์ ผมก็จะเป็นเหมือนเดิม แต่งตัวเหมือนเดิม มันก็จะได้ inspire ด้วยกับคนที่อยากจะแต่งตัว อยากจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นอะไร จะแต่งตัวแบบไหนมันก็เรื่องของเรา เขาไม่ได้มานั่งอยู่ที่บ้านเรา เขาแค่คอมเมนต์ เพราะสนุกเขาเฉยๆ แต่อย่าให้เขาสนุกมากไป เพราะเราสนุกกับการแต่งตัวพอ